รับมือกับความแก่ชราของผิวพรรณทำได้อย่างไร คำตอบเลยนะครับแบบตรงๆเลยนะ ทำไม่ได้ครับ เราไม่สามารถที่จะ ให้ตัวเราไม่แก่ได้หรือว่าทำให้ผิวเรา ไม่แก่ไม่ได้นะครับ ให้มันหยุดไปเลยเนี่ยไม่ได้ ยังไงก็ต้องแก่ แต่เราจะทำให้มันดูอ่อนเยาว์ขึ้น คือดูดีขึ้นนะว่าง่ายๆนะริ้วรอยลดลงทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นผิวเปล่งปลั่งขึ้นอันเนี้ยพอทำได้นะ เรื่องนี้มีคนพูดไปเยอะมากเลยแล้วก็ทั้งหมอทั้งบุคคลทั่วไปนะ ทั่วโลกเนี่ย คือ เหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ของมนุษย์โลกเลยเรื่องความแก่ชรา แล้วก็ มี topic มากมายมหาศาลที่เขายกขึ้นมาพูดกันแต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดเรื่องนั้นเราจะพูด key หลักที่สำคัญมากต่อผู้หญิงเลยนะ เราต้องใช้น้ำมันที่จำเป็นต่อร่างกายและร่างกายผลิตเองไม่ได้ครับนี่คือคำตอบ ทำไม คีย์อันหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะหน้าแก่ก็คือ หน้าของเราเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลามันจะมีการ ย่นมีการ ยุยี่มีการโดนพับมีการโดนทับ ตลอดเวลา ตอนนอนก็8 ชั่วโมงเข้าไปแล้วนอนทับบ้างหน้าย่นบ้าง หรือว่านอนผิดท่าบ้างนะ แล้วก็นอน ไม่ได้ใช้ครีมบำรุงผิวตอนกลางคืนบ้าง แล้วก็ช่วงเช้าก็มีการเคลื่อนไหวใบหน้าตลอดเพราะว่ากล้ามเนื้อหน้ามันแสดงสีหน้าตลอดเวลา เขาพบว่า1วันเนี่ย ใบหน้าของเรามีการเคลื่อนไหวเนี่ย เป็นหมื่นๆครั้งเลยนะ มีการเคลื่อนไหวของใบหน้าเป็นหมื่นๆครั้ง เราลองนึกถึงสภาพ รถยนต์ที่ มันเคลื่อนไหวคือกระบอกสูบรถยนต์เวลารถยนต์จะเคลื่อนกระบอกสูบมันจะเคลื่อนไหวตลอดเวลา มันจะจำเป็นจะต้องมีน้ำมันเครื่อง ถ้ามีน้ำมันเครื่องดีๆเนี่ยมันจะวิ่งไปได้ไกลมาก ไม่พังแล้วเครื่องจะไม่ร้อน แต่ว่าถ้ามันไม่มีน้ำมันเครื่อง มันวิ่งได้ไม่กี่นาทีอะเครื่องพังแล้วก็ไปต่อไม่ได้เลย ใบหน้าก็เหมือนกันนะอันนี้คือคีย์หลักนะ เราจำเป็นจะต้องมีน้ำมันที่หล่อเลี้ยงบนใบหน้าเพราะใบหน้าของเรามีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเป็นหมื่นๆครั้ง แล้วมีการทับมีการพับมีการกดลังมีการดึงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจะจำเป็นจะต้องมีน้ำมันในการหล่อเลี้ยงใบหน้า ใช่อันนึงก็คือน้ำมันที่อยู่ในผิวของเราอยู่แล้วอันนั้นคือการช่วย อีกอันนึงที่เราจะช่วยมันให้ดีขึ้นหรือว่าช่วยมันให้ผิวมันแก่ช้าลงก็คือ ทาน้ำมันที่จำเป็นต่อร่างกาย และร่างกายผลิตเองไม่ได้อันนี้สำคัญนะเพราะว่า เราต้องเลือกน้ำมันที่มันเป็นประโยชน์ต่อผิวเราไม่ใช่น้ำมันอะไรก็ได้น้ำมันที่ว่านั้นจะต้องเป็นน้ำมันที่จำเป็นต่อร่างกายและร่างกายผลิตเองไม่ได้นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือน้ำมัน omega-3 หรือ เป็นไขมันประเภทกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะ หนึ่งในนั้นก็จะเป็น omega-3 หรือว่าพวก fish oil ต่างๆบางทีเราก็ใช้ fish oil เนี่ย ซื้อ fish oil มาแล้วก็ มันก็จะเป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้นะ เราก็ แคปซูลอย่างเงี้ยนะ เราก็ใช้เข็มทิ่มเข้าไปใช่ไหม แล้วก็ ทาหน้าเลย ทาทั่วหน้าทารอบดวงตาทาทั่วหน้า แต่ว่าต้องทำตอนคืนนะเพราะว่ามันจะได้ พักและร่างกายจะได้ซ่อมแซมตัวเองน้ำมันจะได้ไปหล่อเลี้ยงเอาไว้ แต่ว่า fish oil เนี่ยข้อเสียของมันก็คือ มันเหม็นคนอาจจะยี้แต่ว่าถ้าคนไม่ชอบก็ ให้ใช้พวกกลุ่ม วิตามิน E ก็ได้นะที่มีขายตามร้านขายยาเราหาซื้อได้อยู่แล้วนะอันนี้ไม่น่าจะยากนะ ก็ใช้น้ำมันกลุ่มพวกนี้น้ำมันวิตามิน E หรือว่า fish oil ที่มันมีความจำเป็นต่อร่างกาย และถ้าเป็นน้ำมันที่ร่างกายผลิตเองไม่ได้อันนี้ยิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ บรรดาผู้หญิงบรรดาสาวๆที่ไม่อยากแก่นะ แนะนำเลยทำแบบนี้นะคือทานกรดไขมันไม่อิ่มตัวหรือ omega-3 ทาบนใบหน้านี่แหละ หรือว่าถ้าใครมีที่ดีไปกว่านั้นก็พวกกลุ่มน้ำมัน argan oil น้ำมัน olive oil น้ำมันกลุ่ม borage oil อะไรพวกนี้ก็ได้ อันนั้นก็จะมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง นะ ซึ่งบริษัทเราก็ใช้อยู่แต่ว่า มัน ช่วยไม่ให้ผิวเราแห้ง ที่สำคัญหลักๆคือไม่ให้ผิวเราแห้งความแห้งจะทำให้เกิดริ้วรอยความแห้งจะทำให้เกิดความไม่สมดุลของน้ำและน้ำมันบนใบหน้าความแห้งจะทำให้เกิดความแก่ชราเพราะฉะนั้นนี่คือคีย์หลักของการบำรุงผิวนี่คือคีย์หลัก และเป็นพื้นฐานเป็นเสาหลักของการบำรุงผิวไม่ให้ผิวดูแก่ลงนะครับหรือให้ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะครับ